บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกาบทที่15ข้อที่1ถึงข้อที่10เวลานั้น บรรดาคนเก็บภาษีและคนบาปเข้ามาใกล้ เพื่อฟังพระเยซูเจ้า ชาวฟาริสีและธรรมจารย์ต่างบ่นว่า คนนี้ ต้อนรับคนบาปและกินอาหารร่วมกับเขา พระองค์จึงตรัสอุปมาเรื่องนี้ให้เขาฟัง ท่านใด ที่มีแกะ100ตัว ตัวหนึ่งหายไป จะไม่ละแกะ99ตัว ไว้ในถิ่นทุรกันดาร ออกไปตามหาแกะที่หายไปจนพบหรือ เมื่อพบแล้ว เขาจะยกมันใส่บ่าด้วยความยินดี กลับบ้าน เรียกมิตรสหายและเพื่อนบ้านมา พูดว่า จงร่วมยินดีกับฉันเถิดฉันพบแกะตัวที่หายไปนั้นแล้ว เราบอกท่านทั้งหลายว่า ในสวรรค์ จะมีความยินดีเช่นนี้ เพราะ คนบาปคนหนึ่งกลับใจ มากกว่าความยินดีเพราะคนชอบธรรม99คน ที่ไม่ต้องการกลับใจ หญิงคนใดที่มีเงิน10เหรียญ แล้วทำหายไป1เหรียญ จะไม่จุดตะเกียง กวาดบ้าน ค้นหาอย่างถี่ถ้วนจนกว่าจะพบหรือ เมื่อพบแล้วนางจะเรียกมิตรสหาย และเพื่อนบ้านมา พูดว่า จงร่วมยินดีกับฉันเถิด ฉันพบเงินเหรียญที่หายไปแล้ว เราบอกท่านทั้งหลายว่า ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะมีความยินดีเช่นเดียวกันเมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจ